ซึ่งสภากรรมการก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะคะ ให้ มอบให้ ทางแป้งนะคะแล้วก็สภากรรมการนะคะ ฟ้องดำเนินคดีนะคะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 76 นะคะโดยการ ฟ้องนะคะ ผู้บริหารในชุดเก่านะคะที่ทำเรื่องนี้ไว้นะคะส่วนผลจะเป็นยังไงนั้นนะคะก็ต้องแล้วแต่ศาลท่านนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแป้งต้องขอบอก แฟนบอลชาวไทยนะคะแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะคะว่าในการฟ้องครั้งนี้นะคะเพื่อปกป้องนะคะ สมาคมกีฬาฟุตบอลซึ่งเป็นกีฬา สมาคมที่ก่อตั้งมา110 ปีแล้วก็เปรียบเสมือนสมบัติของชาติการฟ้องในครั้งนี้ก็คือสมาคมเกิดวิกฤตทางการเงินครั้งใหญ่ดังนั้นจึงจำเป็นต้องปกป้องทรัพย์สมบัติของสมาคมซึ่งก็เปรียบเหมือนของชาติ นะคะ ไม่ได้มีประเด็นในเรื่องส่วนตัวนะคะแต่ก็ มติสภากรรมการก็เป็นเอกฉันท์แล้วนะคะว่าจะดำเนินคดี
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจวันนิวส์